สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับช่อง ไม่ต้องมาพบกับช่องเลย สวัสดีครับผม วันนี้มาพบกับเกม Brawl Stars นะครับหรือเกมที่ ชื่อว่า Brawl Brawl นั่นเองฮะ Brawl Stars วันนี้เราจะมาเล่นตัวใหม่นะฮะเพิ่งเข้าสดๆร้อนๆ แล้วมันก็เข้ามาในถนนพาร์ทโอ้ยมันเตะตาผมมากผมก็เลยไปแลกมา นี่นะฮะ ตัวนี้แองเจโลโกงนะฮะ เป็นตัวโกงตัวใหม่ ตัวโกงโกงฮะ และตอนนี้ในเกม Brawl Stars ก็มีแบบใหม่แล้วครับ ก็คือแบบง้างแล้วยิง ปกติมันจะยิงเลยใช่ไหมฮะ อันนี้ต้องชาร์จแล้วยิง เป็นมิติใหม่แห่งการเล่น Brawl Stars ครับโคตรมิติใหม่เลยอะเพราะมันเป็นตัวใหม่ นี่ฮะมันต้องชาร์จแล้วยิง มันจะแรงนะ ดูนะฮะ โป้ง ไม่โดน โป้ง ไม่โดน โป้ง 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 ไม่ได้ เพราะมันเนี่ยตาย ทำไมผมเล่นตัวนี้อะไรเราแพ้ทุกทีแล้ว มาเล่นใหม่ วันนี้นะครับเราก็จะมาเล่นแองเจโลเป็นตัวละครใหม่ แล้วผมพูดซ้ำทำไมเนี่ย ผมว่าผมต้อง เอาจริงหน่อยละ แตกครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวโกงนะ แต่ว่าผมเล่นไม่ค่อยเก่ง ตายครับ สุดยอดมากครับ ที่ผมไม่ค่อยพูดนี่คือตั้งใจอยู่นะฮะ ไปเลยแรครับ ก็ถือว่าใช้ได้ ตัวนี้นะฮะเราสิ่งที่เราต้องการ ก็คือ ผมจะต้องการศัตรูฮะศัตรู ตัวนี้ฮะตัวนี้ ศัตรูตัวนี้ฮะ โกงมากฮะหรือว่าโกงพอสมควรและโหดด้วยฮะ ผมว่าผมจะเล่นแองเจโลแล้วก็ คลิปนี้น่าจะจบด้วยดาวที่2นะฮะ คือมันเล่นแล้วมันจะได้ดาวฟรีใช่ไหม นั่นแหละคือจบที่ดาวที่สอง โป้ง วิผมเดินในน้ำได้ อุ้ย อุ้ยเจ็บ bro bro เหรอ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  อุ้ยเกือบ โชคดีที่ผมวางบอร์ดเพชรไว้ตรงหน้ามันนะฮะ โชคดี โชคดีมากๆ <coughs> แต่ว่าผมต้องปั๊มแองเจโร่ถ้าตานี้ผมแพ้ผมจะเปลี่ยนตัวทันที ถ้าผมเปลี่ยนตัวเดี๋ยวมันก็จะเจอแต่ตัวโหดๆผมไม่อยากเปลี่ยนตัวเลยอะ ผมจะเปลี่ยนเป็นลิง ถ้าตานี้แพ้นะ ผมจะเปลี่ยนเป็นลิงทันที ได้แล้ว โป้งแตก แตกง่ายมาก ตอนนี้ผมต้อง ตั้งใจเล่นนิดนึง มันข้ามได้ด้วยเหรอ ได้ มันคือตัวอะไร ลีโคไม่ใช่แน่นอน นามิ มันชื่อว่าอะไรวะ นามิเหรอ นานิ นานิ โอ้โห แค่ชื่อก็บ้าบอแล้ว เกาหัวกันเลยทีเดียว มันฆ่าผมได้ยังไง มันข้ามกำแพงเลยนะน่ะ ตามคำพูดครับ เอ็ดการ์ต้องมาแล้วป่ะ เฮ้ย เดี๋ยวอย่าพึ่ง ถ้าตานี้ก็ยังแพ้อยู่ ก็ลิงแล้วฮะ ลิง เฮ้ย ตานี้ชนะยากนะ เพราะผมเล่นเอ็ดการ์อันนะ อุ๊ย ผมมีเหรียญทองแดงคนเดียว อุ๊ย เออ ชนะง่ายแล้ว เพราะว่าผมต้องรีบกด กด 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 แล้ว แล้ว ulti มา ulti มา ulti มาเร็วๆ ผมจะล้วงคนเลือดน้อยๆ เช่นแจ็คกี้ แจ็คกี้ เธอไม่ฉันรู้ วิผมโดดเกือบไม่ทันแล้วนะ วิทำไมมันแรงขนาดนั้นน่ะ ลูกซอง ถ้าผมได้ ulti เมื่อไหร่นะ ต้องอย่างนี้ เจอคนสู้กัน โอ้ย นี่มันโหดมากอะ ไม่ค่อยกล้าสู้เลยแฮะ เอาเว้ย เอ้ย ต้องอย่างนี้สิ สุดยอดนะ ตอนนี้มันไปได้สุดยอดมาก เอ็ดการ์เล่นแล้วไม่เคยชนะเลย โอ้แล อยากได้ดาวแบบเป็นอื่นบ้างอะไม่ได้อยากได้เลย10เลยเหรอ เฮ้ย เหรียญ1,000